ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมใคร่นำเสนอหัวข้อซึ่งหลายคนสับสนอยู่ EGO ครับ การที่คนเรามี EGO เป็นเรื่องดีไหมฮะ หลายคนไม่แน่ใจใช่ไหมฮะ วันนี้ครับ บางคนบอกว่าคนมี EGO สูง เป็นคนที่เย่อหยิ่ง ก้าวร้าว ยึดมั่นในตัวเองมากเกินไป แต่จริงๆแล้วอยากถามครับ คนที่มี EGO จริงๆแล้วทำให้เขามีความเชื่อมั่นไหมฮะ วันนี้อยู่ที่การนำไปใช้ครับ กว่าผมจะค้นพบความหมายของคำว่า EGO ที่มีประโยชน์กับตัวเอง ใช้เวลานานฮะในการฝึกอบรม หลายคนไม่อยากใช้ EGO ของตัวเอง เพราะคนอื่นไม่ชอบ ถูกครับ วันนี้ EGO กับการใช้กับผู้อื่น และ EGO กับการใช้กับตัวเอง เวลาเราใช้ EGO กับผู้อื่น เท่ากับเราเย่อหยิ่งในสายตาผู้อื่น เท่ากับเราก้าวร้าว เพราะเราพยายามจะใช้แนวความคิดของเรา มุมมองของเรา ไปเป็นมาตรฐาน ที่ทำให้เขาเชื่อในสิ่งที่เราคิด พอคนไม่เชื่อ เราก็รู้สึกว่าความคิดเราดี ทำไมคุณไม่เชื่อ ทำไมคุณไม่ยอมรับ อันนี้เรากำลังใช้ EGO อย่างผิดๆ โดยการใช้กับผู้อื่น ให้เขาเชื่อในสิ่งที่เราคิด เท่ากับเรายึดติดครับ เพราะฉะนั้นการแก้การใช้ EGO กับผู้อื่น เราควรรับฟังคนอื่นครับ เราเสนอความคิดของเราไป แต่ก็ต้องรับฟังผู้อื่นด้วย แต่ EGO จะมีประโยชน์สูงมากครับสำหรับคนที่นำมาใช้กับตัวเอง ยังไงเหรอครับ EGO เมื่อใช้กับตัวเองแล้วทำให้เป็นคนที่มีความเชื่อมั่น เราเชื่อในความคิดของเราครับ เรามี EGO เราเกิดความภาคภูมิใจ เรามีข้อดีครับ เรามี EGO คือเรามีข้อดีทำให้เรามีความเชื่อมั่น และทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจ สุดท้ายเขาบอกว่าความเชื่อมั่นเกิดขึ้นจากการที่คนเห็นจุดเด่นของตัวเองก็คือ EGO นั่นแหละครับ ดังนั้นเราควรจะแยกให้ออก คนจะเชื่อมั่นในตัวเองต้องมี EGO แต่ EGO ไม่ควรจะใช้ในการปฏิบัติกับผู้อื่น พอเข้าใจใช่ไหมครับ ลองมาดูครับ ที่ผมประยุกต์ใช้กับตัวเอง เมื่อก่อน ผมเป็นผู้บริหาร มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เปล่าเลยครับ ทำแบบทดสอบแล้ว ตกฮะ เพราะไม่เคยรับฟังใครเลยครับ คุยกับใครแล้ว เถียงชนะเขาหมดเลยฮะ จริงๆพอมาค้นพบแล้วเพิ่งเข้าใจครับ ว่า EGO ของเรา ควรจะใช้กับตัวเองไม่ควรใช้กับผู้อื่น กรณีใช้กับผู้อื่นครับต้องเปิดใจรับฟัง ความคิดเห็นของเขา มีอะไรที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์บ้าง ความคิดเห็นของเขาเป็นมุมมองของเขาเป็นความเชื่อของเขาเราต้องยอมรับ ระหว่างคุยกับผู้อื่นเราต้องอ่อนน้อมถ่อมตน EGO เก็บเอาไว้ภายใน ผม เดี๋ยวนี้มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นครับ
จะไปเหรอ
ยังไงล่ะครับคือรับฟังผู้อื่นได้ ฟังเสียงวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ของผู้อื่นได้ดีขึ้น
ไม่เป็นไร
แต่กับตัวเอง กังวลกับเหตุการณ์ในอนาคต น้อยลงครับ เพราะเชื่อมั่นในสิ่งที่เราคิด เชื่อมั่นในแผนงานของเรา เชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของเรา ทำให้เราดำเนินโครงการต่อไปอย่าง มั่นใจมั่นคงและอดทน ถึงแม้ผลลัพธ์ จะไม่ใช่อย่างที่เราคิดในช่วงเริ่มต้น แต่ใช้ EGO ของตัวเองครับ เราเคยทำอะไรสำเร็จมาเยอะนี่เรามีความมั่นใจในตัวเองนี่สิ่งที่เราคิด เราเป็นผู้คิดเองนี่อดทนหน่อย นี่แหละครับใช้การยึดติดยึดมั่นกับตัวเอง แต่ใช้ให้กับตัวเองอดทนเพื่อรอผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เป็นไงครับ สำหรับหัวข้อ EGO คิดว่าหลายๆคน พอจะเข้าใจความหมายของ EGO และใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองได้นะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งครับในหัวข้ออื่นๆต่อไป ผมมีความตั้งใจครับที่จะนำเสนอหัวข้ออื่นๆให้มากขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้ พบกันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ